สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่กุ้งจะมาสาธิตวิธีการทำปลาแดดเดียวนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาขอดเกล็ดปลากันก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ขอดเกล็ดปลาเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวนำไปล้างเกล็ดกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ จะล้าง เดี๋ยวเราจะล้างเกล็ดปลานะคะ เราใช้เกลือนะคะ สักประมาณ สองถึงสามกำมือก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะล้างเมือกของปลาออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปตอนเราไปแล่เนี่ย ปลามันก็จะได้ไม่ลื่นนะคะ ล้างสักประมาณน้ำหนึ่งน้ำหรือสองน้ำก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาแล่กันต่อค่ะ ได้แล้วค่ะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ หลังจากที่เราล้างน้ำเกลือเนี่ยสักประมาณสองน้ำเนี่ย ล้างน้ำเกลือหนึ่งน้ำ แล้วก็ล้างต่อด้วยน้ำเปล่าอีกหนึ่งน้ำเนี่ย ตัวปลาเราก็จะใส ขาวอย่างนี้เลย น่ากินมากๆเลย เดี๋ยวต่อไปเราจะไปแล่กันนะคะ ตามไปดูกันเลย ค่ะ เราก็ล้างปลามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวปลาก็จะใสแจ๋วแบบนี้เลย เห็นไหมคะ น่ากินมากเลยอ่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นปลาไซส์ใหญ่หน่อย เดี๋ยวเราจะเก็บหัวปลาเอาไว้นะคะ เอาแต่ ไส้ออกเนาะ อืม นะคะ เราจะบาก เฉียงนะคะ จากหาง อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ประคองปลานะคะ เบาๆนะคะ อย่ากดแน่นนะ แล้วก็เฉือนลงไป ให้เหนือกระดูกปลานะคะ กดปลายมีดลงไปนะคะ แล้วก็ผ่ากดลงมานะคะ ให้ขาด นี่นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะ ตรงนี้เนี่ยเราแล่ให้มาสุดเลยนะ นี่นี่ค่ะ มันจะได้ปลา ผ่าหลังที่สวยงามเลย แต่ถ้าเราอยากจะกินทั้งกระดูกเนี่ย เราก็ เอาไส้ตรงนี้ออกก่อนนะ เหงือกปลาอย่าลืมเอาออกนะคะ เพราะเดี๋ยวเวลาเราไปตากเนี่ย แมลงวันเนี่ยมันมันจะชอบมาตอม มันจะชอบมาวางไข่นะ ต้องเอา ออกให้หมดเลย
ใครวะ เฮ้ยมันมีคนมาแกล้งเหรอใครอ่ะ ตามเกือบเกือบไม่ทันเหรอทุกคน
เดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำเกลืออีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงสีดำๆตรงนี้เนี่ยพยายาม
ใครวะ
เฉือนเอาออกให้หมดนะ
แกล้งอ่ะ ไอ้กากนี่มันทำอะไรของมันเนี่ย โอ้เกือบแกล้งได้สำเร็จแล้วโอ้พี่เกือบตายนะเมื่อกี้อ่ะ ดีนะพี่โดดมาทัน
ลอกก้างออกมาเลยนะคะ
คนไหนวะช่างมันเถอะ
ออกมานะ
โอ้ยพี่เกือบเลยดีนะพี่โดดทันโอ้พี่เกือบ เออน้องเขาเปิด น้องเขาไม่ได้เปิด พี ซี หรอเออเดี๋ยว
นี่ เดี๋ยวตอนตากเนี่ยเราก็จะได้กินทั้ง ตัวเลย ทั้งกระดูก และกรอบนะคะ
น้องลอง
ค่ะ
เปิด พี ซี ตอนนี้ครับ พี่ จะ โยนให้ โยนให้ไหนหัวนาย เออมันยังอยู่ไหมมันอยู่อ่ะ เออ
อย่างนี้ก็คือถ้าเกิดปลาไซส์เล็กเนี่ยเราสามารถผ่าหัวออกได้เลยเหมือนกันนะคะ
เออ ตามมาครับตามมาครับพี่ว่าพี่ต้องไปตรงที่อื่นละ
นี่นะ
อ่าโอ้โหน้องเขายังได้หมด เออ แหม นี่ดูดิเออเสียงคนเออ โอ้โหเหมือนทำร้ายความรู้สึกอะอ่าโอ้โห นี่เยอะเลยสี่ร้อย
เลาะ ใต้ก้าง นะคะ พยายามให้ชิดก้างที่สุดนะ อืมนะคะ ก็ตัดตรงนี้
ใช่ จำได้
แล้วก็ได้ลักษณะปลา อันนี้แบบตัดหัวนะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำให้หมดกันเลย ค่ะ เดี๋ยวเราทำปลาใกล้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียมไปล้างนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ การที่เราทำปลาเนี่ย ปลาแร่เราใช้สองมือ แบ่งหน้าที่กันทำงานนะคะ ด้านหนึ่งเนี่ย เราก็เก็บตัวไส้แล้วก็ตรงเหงือกโดยใช้มีดแงะขึ้นมานะคะ แล้วก็มือด้านนี้เนี่ย เราจะไม่เปื้อนเลย เราจะไม่ค่อยเปื้อนเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บริหารมือสองข้างของเราให้ดีนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเปื้อนหลายๆมือเนาะ โอเค เราเสร็จกันแล้ว ผ่าปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ สวยงามเลย เดี๋ยวเรานำไปล้างนะคะ ล้างเอาเลือดปลาออกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ เลือดก็เอาออกแล้วเนาะ ไส้อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ มือเนี่ย ด้านที่ใส่ถุงมือเนี่ย เราก็เปื้อนแค่ด้านเดียวเนาะ เห็นไหม ใครๆก็ทำได้นะคะ ลองดูเนาะ เดี๋ยวล้างปลาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาหมักปลากันนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็ล้างปลามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูว่าปลาเราเราล้างตรงท้องมันให้สะอาดนะคะ ท้องที่เป็นสีดำๆอะค่ะ ล้างให้สะอาด ล้างด้วยน้ำเกลือหนึ่งครั้ง แล้วก็น้ำเปล่าตาม ตามด้วยน้ำเปล่าหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะได้ปลามาตัวใสสะอาด ไม่มีเลือดแบบนี้นะคะ นะคะ ก็